โบ ดูหัวให้หน่อยสิ โอเคนะ ขอบคุณครับ
แบบเอาแบบนี้ไหม
จ๋า
แบบว่าสพโปรโมชั่นไหมเฮ้ยโบทำงานยังไงอะดูสิเส้นเนี้ย
อืม
มันยังไม่เรียบร้อยเลยเนี่ย
นั่นสิ
นี่เป็นไง
ได้มันออกเลย
สพโปรโมชั่นภูมิใจเสนอ
มา แม่ไม้รายวันจ้ะ ไม่เป็นไรแม่ มาจ้ะ ตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามีเป็นไม้ มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ แม่ช่อชะมัวกำลังเป็นช่วงผลัดไปกระดังอาล้นไฟ เลยติดใจหอมจัง แม่แตงเผาตายพอตกพุ่มไม้แฟนเมินเลยหวานทานเพลินดูสองเนิน ตึงตั้ง เมื่อฟางไล่ไฟมีทางจะไม่มาจัง เพลอใจไปงัง อานิจจังอานิจจัง เก็บ ขนมตบดินเก็บเศษรักจากดินยังผิดศีล สิ้นทา ไม่ตั้งใจเลวไปโดดเหวกามาไม่ได้เรียนโห ราวันข้างหน้าเกินทำนายตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามีได้มาไม่ถึงผิดเนื้อผิดเนื้อไปดี กันใหม่ แม่ช่องลวงพี่นี้ไม่เป็นไรถ้าน้องไปเจอคนใหม่อย่าหลอกใคร นะน้องคราน คุณแม่ก็ใส่วิกมาทำไมไม่อยู่แก๊งนั้นล่ะ อ๋อไม่ใช่ เก็บ ขนมตกดินเก็บเศษรัก กล้องไหนดี ไม่ถ่าย กล้องเต็มเลยถ่ายจากกล้องอะ ไม่ตั้งใจเลวไปโดดเหวกามา โหราวันข้างหน้าเกินทำนายตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามีได้มาไม่ถึงปีเขาก็ไปดี กันใหม่ แม่ชอบมาลีน้องลวงพี่นี้ไม่เป็นไรถ้าน้องไปเจอคนใหม่อย่าหลอกใคร พระนงคราน
ปรบมือดังๆครับผม